สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับทรายในช่วงมรดกเมืองใต้เช่นเคยค่ะวันนี้ทรายขอพาท่านผู้ชมมาสักการะบูชาพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงลพบุรีราเมศวร์กันที่เขาน้อยอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะแต่น่าเสียดายค่ะท่านผู้ชมที่สถานที่แห่งนี้ถูกปล่อยปละละเลยจนทรุดโทรมจะมีสภาพเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมๆกับทรายเลยค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมพระอนุสาวรีย์พลเอกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงลพบุรีราเมศวร์ซึ่งอันที่จริงแล้วที่แห่งนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนรู้จักและสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่มอากาศบริสุทธิ์เย็นสบายมองออกไปรอบนอกก็จะพบกับทัศนียภาพที่งดงามของทะเลสาบสงขลาไปไกลสุดลูกหูลูกตา ขนาดทรายเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกยังรู้สึกประทับใจกับความเป็นธรรมชาติของสถานที่แห่งนี้มากๆเลยค่ะ แต่เมื่อได้มาสำรวจรอบๆบริเวณพระอนุสาวรีย์นั้นสภาพที่เห็นก็ทำให้น่าเศร้าใจไม่น้อยเลยค่ะ ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีสภาพรกร้างขาดการดูแลบำรุงรักษา จึงทำให้มีสภาพที่ทรุดโทรมเป็นอย่างมาก แค่นั้นยังไม่พอยังมีมือดีขโมยเอากระบี่และแผ่นทองเหลืองจารึกประวัติพระอนุสาวรีย์ไปด้วยค่ะ สร้างความหดหู่ใจให้ชาวสงขลาไม่น้อยเลยทีเดียว
ค่ะก็เมื่อได้ไปเห็นแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเสียใจค่ะที่ ดูจากสภาพแล้วรู้สึกว่าทรุดโทรมลงมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อยากจะฝากถึง ผู้เกี่ยวข้องนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ ก็อยากให้เข้ามาช่วยดูนะคะ แล้วก็ช่วย ปกปักรักษาค่ะ ให้มันดีขึ้นกว่านี้ แล้วก็ช่วยพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่านี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวสงขลาอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่ว่าได้มีสถานที่สักการะแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งแต่เป็นที่น่าเสียดายว่ามันไม่ค่อยมีใครได้บูรณะหรือว่าเก็บ กวาดสิ่งของอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่ามันทรุดโทรมมากแล้วอะค่ะ ก็เลยอยากจะฝากผู้ที่เกี่ยวข้องให้ช่วยดูแลแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยบำรุงปรับปรุงสถานที่นี้ด้วยอะค่ะ
สำหรับพระอนุสาวรีย์พลเอกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงลพบุรีราเมศวร์จัดสร้างขึ้นโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จทรงเป็นประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม ปี 2538 เพื่อให้ชาวสงขลาได้รำลึกถึงพระองค์ท่านในฐานะที่เป็นพระราชโอรสลำดับที่ 41 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและเป็นเจ้านายพระองค์แรกๆที่เสด็จมาดูแลมณฑลปักใต้ในพุทธศักราช 2463 ถึง 2469 เป็นระยะเวลา 15 ปี ที่พระองค์ดำรงตำแหน่งทางการปกครอง เป็นผู้ทรงวางแผนการปกครองบ้านเมืองปักใต้ ทรงปกป้องพื้นแผ่นดินปักใต้ ให้พ้นวิกฤตการถูกคุกคามจากอังกฤษ ได้ทำให้มณฑลปักใต้มีความมั่นคงปลอดภัย แม้แต่กลุ่มที่มีอำนาจต่างๆ ก็ยอมรับพระบารมีและพระปรีชาสามารถของพระองค์ค่ะ